นักเรียนทำความเคารพ
ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะในส่วนของหน่วยที่ 3 เรื่อง Animation S4 และการทำ Loop Animation นะคะ เรื่องที่จะใช้เรียนก็คือการสร้างงาน Animation นั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดนะคะ ก็วันนี้เนาะครูขอเช็คชื่อก่อนว่ามีใครมาหรือไม่มาบ้างนะคะ วันนี้นะคะ เด็กชายวรเวทมาไหมคะ
ไม่มา
ไม่มานะคะ ส่วนที่เหลือมาครบไหมคะวันนี้ ครบนะคะ ก็จะมีแค่คนแรกเนาะวรเวทไม่มานะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของ ที่เราจะเรียนนะคะ ตามจอที่เห็นด้านบนนะคะครูก็จะมีคลิปวิดีโอเรื่องการสร้างงานแอนิเมชันให้ดูก่อนว่าจะมีลักษณะแบบใดนะคะ ว่างานที่เราจะสร้างนะคะ มันจะเป็น ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ที่เราจะดูก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการสร้างนะคะ เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงไหมลูก ตัวคลิปวิดีโอนะคะ มันจะพูดถึงในการสร้างงานแอนิเมชันนะคะ เป็นของโมนาว่าเขาจะวาดรูปขึ้นมาก่อน แล้วก็ส่วนแรกฉากแรกที่เราเห็นจะเป็นอะไรคะ ตัวนี้ข้ามไว้ก่อนนะคะ ฉากแรกที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ในเรื่องของการวาดใช่ไหมคะ จะมีการวาดในส่วนของหน้าตาเห็นไหมมันขยับได้นะคะ ขยับได้แล้วก็วาดฉากหลังเข้ามาเพิ่มนะคะ ในตัวละคร เดี๋ยวเราจะได้ทำในชิ้นงานนะคะ ในชิ้นงานว่าตัวละครแต่ละฉากเนี่ย เราจะให้มันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เรียนครั้งที่แล้วเลยนะคะ ครั้งก่อน ครั้งแรกที่เราเจอกันนะคะ เราทำอะไรก่อนคะ
วาดรูป
วาดรูปนะคะ โดยวาดรูปเขาเรียกว่าอะไรคะเขาเรียกว่าอะไร storyboard เราทำทั้งหมดกี่ฉากคะลูก
หกฉาก
6 ฉากนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างงานแอนิเมชันเราต้องทำ storyboard ก่อน ซึ่งเมื่อวานเราทำ storyboard เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ส่งงานคุณครูเรียบร้อยนะคะ แล้วในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะมาสร้างงานแอนิเมชันนะคะ งานแอนิเมชัน หัวข้อนะคะที่เราจะใช้เรียนนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 การใช้งานนะคะโปรแกรม Procreate Dream นะคะ หัวข้อที่ 2 ก็คือว่าการใช้ Procreate Dream ในการสร้างงานอะไรคะ แอนิเมชันนะคะ จะมีทั้งหมด 2 หัวข้อนะคะ ส่วนสมรรถนะประจำหน่วย เราเรียนในหน่วยนี้เราต้องได้อะไรบ้าง ก็คือผู้เรียนทุกคนนะคะ จะต้องเลือกใช้เครื่องมือ Procreate Dream ในการสร้างงานแอนิเมชันได้ อย่างน้อยเนี่ยเราต้องสร้างงานแอนิเมชันเบื้องต้นได้นะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 อธิบายการใช้งานเครื่องมือ Procreate Dream ได้นะคะ อันนี้อันดับแรกเลย อันที่ 2 ต้องมีทักษะในการเลือกใช้เครื่องมือ Procreate Dream นะคะ ในการสร้างงานแอนิเมชัน และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 นะคะ มีความกระตือรือร้นในการเรียน ก็คืออยากมาเรียนนะคะเฮ้ยมีความสุขในการเรียน อันนี้เป็นหัวจุดประสงค์ในการเรียน ซึ่งมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้านะคะ ที่เครื่องเราเลยเข้าที่เครื่องเราเลยนะคะ ตอนนี้ใครชาร์จ Pencil เรียบร้อยแล้วก็เข้าที่เครื่องได้เลยนะคะ เราต้องเลือกเข้าที่โปรแกรมอะไรคะ โปรแกรมอะไร Procreate อะไรลูก
ดี
Procreate Dream นะคะ กดเข้าไปที่โปรแกรม Procreate Dream เลย อันนี้ก็จะคือหน้าต่างของโปรแกรมนะคะ จากนั้นด้านบนจะมีเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ ให้ทำการกดเครื่องหมายบวกเข้าไปแบบนี้นะคะพอกดแล้วจะมีหน้าต่างการทำงาน นะคะ ซึ่งหน้าต่างการทำงานมีหลายประเภทนะคะ มีตั้งแต่ 4K หน้าจอกว้างนะคะ มีการวาดแล้วก็ว่างเปล่า การวาดก็คือเราจะวาดเองนะคะ ว่างเปล่าก็คือเราจะแทรกงานเข้ามา แต่ตอนนี้เราจะทำการวาดเองนะคะ ลองเลื่อนขึ้นด้านบนก็จะมีนะคะ Ultra Wide Screen ไล่ไปโซเชียลนะคะ โซเชียลเราไว้ งานผลงานเราแบบไหนคะลูก เราไปลงในไหน ลงในไหน TikTok นะคะ นอกจาก TikTok ลงในไหนอีกเนียว นะ ลงทั้ง Reel นะคะ IG ลงได้ไหม ได้เพราะเป็นโซเชียลนะคะ เป็นแบบสี่เหลี่ยมก็มี มีหลายแบบขนาดหน้าจอก็มีนะคะ เราลองเลือกขนาดหน้าจอนะ ลองเลือกขนาดหน้าจอแล้วเลือกการวาด มันก็จะมีเมนูการทำงานใช่ไหม แสดงขึ้นมานะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลย โดยเฉพาะด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะมีเมนูนะคะ ด้านบนมุมขวาเห็นไหม ไล่ไปก็จะมีเมนูอะไรบ้าง เมนูแรกนี่คืออะไรคะ ปรับเอาไว้ใช้สำหรับอะไรคะลูก วาดรูป วาดภาพนะคะ แล้วก็ถัดมาที่เป็นรูปมือ ก็ไว้ใช้ลบงานนะคะ อันนี้คืออะไร อันที่3คืออะไรลูก ยางลบเก่งมาก อันที่4คืออะไรคะ layer เอาไว้แทรก layer ตั้งชื่อ layer ในการทำงาน และสุดท้ายอะไรคะ สีในส่วนของ color นะคะ เราอยากได้สีไหนนะคะ เราก็เลือกได้เนาะ เราจะเอาสีไหนบ้างนะคะ เราก็เลือกดูเนาะ ตามความเหมาะสมนะคะ จากนั้นเรามาดูพื้นที่สีขาวๆเนี่ย เราสามารถใช้นิ้ว 2 นิ้วซูมขยายได้ อันนี้เราเป็นพื้นที่อะไรคะ เอาไว้ทำอะไรลูก เอาไว้วาดรูปทำงานนั่นเองนะคะ ก็จะมีพื้นที่ข้างล่างตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ ไทม์อะไรคะ ไทม์อะไร ไทม์ไลน์นะคะ ไทม์ไลน์ เราก็จะดูว่าไทม์ไลน์เวลาเราให้มันเล่นทำงานตรงไหนอย่างไร เรียกไทม์ไลน์นะคะ โต๊ะด้านล่างก็จะมีตั้งแต่เมนูลูกศรด้านขวาเห็นไหม อันนี้ที่เรากดลองกดลงไป อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ เล่น แล้วถัดมาไว้ทำอะไร เนี่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสเอาไว้ทำอะไร เลือกงาน ย้ายงานนะคะ ส่วนสี่เหลี่ยมซ้อนๆเวลาเราจะให้หยุด เราก็กดหยุดได้ เห็นไหมคะ แล้วก็ขีดขีดเอาไว้ทำอะไรลูก ด้านล่างตรงนี้ ขีดขีดเอาไว้ทำอะไรตรงนี้ วาดรูป แล้วก็เครื่องหมายบวกตรงนี้ไว้แทรกอะไรลองกดเข้าไป แทรกมีตั้งแต่แทรกในส่วนของ track รูปภาพนะคะวิดีโอข้อความแล้วก็ไฟล์ ถ้าเราต้องการแทรกข้อความเช่น ชื่อโรงเรียนชื่อตนเองก็สามารถแทรกตรงนี้ได้นะคะ อันนี้คือคุณสมบัติของเครื่องมือ เบื้องต้น แล้วสมมุติว่า เราต้องการให้หน้าจอการทำงานมันเต็มจอให้เลื่อนลงลองเลื่อนลงนะ งานก็จะเต็มจอ เต็มจอไหมคะ เต็มจอสามารถเลื่อนนะคะคำสั่งไปตรงนี้ได้ เครื่องมือนะคะ มันก็จะเลื่อนออกไปได้ ลองวาดงานดูมันก็จะมี action 1 2 3 ถ้าเราจะเปลี่ยนเห็นไหมคะ ลองวาดวงกลมดู ลองวาดวงกลมนะ เราเลือกบัตรไหนก็ได้ ลองเล่นดูเนาะ ลองเลือกสักอันหนึ่งนะคะ แล้วก็วาดลงไป
มาถึง
วาดวงกลมดู action ที่ 2 เราจะให้มันเปลี่ยนนะคะ วงกลมสีนี้เราไม่เอาแล้ว เราจะเอาสีเขียว เราก็วาดวงกลมสีเขียว action ที่ 3 ลองวาดทั้งหมด 6 action นะคะ เอาแค่วงกลมก่อน แล้วก็ไล่ไป action ที่ 4 นะคะ action ที่ 5 เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ สุดท้ายของครู action ที่ 6 เอาสีเขียวแล้วก็อย่างนี้ อันนี้คือ action ในการทำงาน เวลาเราวาดจริง เราก็วาดท่าทางของเรานะคะ งานของเราใส่ลงไปทีละ action เวลาเราจะเล่นเราต้องกลับมาที่ action ไหนคะ action ไหน
ที่หนึ่ง
action แรก โอเคไหม งงไหมนะคะ2 นิ้ว 3 นิ้ว ใช้เหมือน Procreate ทั่วไป 2 นิ้ว ถ้าเรากดที่จอคืออะไรคะ
ย้อน
เป็นการอะไร
ย้อนกลับ
ยกเลิก ถ้ากด 3 นิ้วคืออะไรคะ ย้อนอะไร ย้อนกลับนะคะ เราสามารถใช้เทคนิคลัดได้ แล้วด้านซ้าย ด้านซ้ายคืออะไร ด้านซ้ายที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงคืออะไรคะลูก
ขนาด
ขนาดหัวแปรง ด้านล่างล่ะ ความทึบนะคะ ก็จะมีขนาดแปรงเล็กแปรงใหญ่ แล้วก็มีความทึบ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ตรงนี้เราได้ไหม พอได้ไหมลูก ได้แล้วนะ แล้วถ้าเราจะทดลองเล่นเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือการทดลองเล่นนะคะ แล้วถ้าจะบันทึกชิ้นงานอย่าลืมก่อนที่จะส่งงานให้อาจารย์ ให้ไปที่คำว่า Dream ลองกดที่คำว่า Dream มันจะมีให้ตั้งขนาดอะไรคะ ขนาดของงานนะคะให้ไปที่ ไทม์ไลน์นะคะ โทษทีลูกไปที่คุณสมบัติคุณสมบัติมันจะบอกว่าเฟรมต่อวินาทีในนี้ของครู15นะคะ15 15 เฟรมเราสามารถใช้ 12 15 หรือ 24 เฟรมก็ได้ระยะเวลาคือระยะเวลาของอะไรคะ ของคลิปวิดีโอแล้วแต่เราสร้างอย่าลืมนะคะเวลาทำงานตั้งระยะเวลาด้วยเพราะว่ามีงานก่อนบางคนไม่ได้ตั้งนะคะอาจารย์ตรวจงานไม่ได้ แล้วสุดท้ายถ้าจะส่งมาให้อาจารย์ให้กดที่อะไรคะ แชร์แล้วก็บันทึกเป็นแบบไหนวิดีโอส่งออกแล้วเลือกบันทึกวิดีโอเข้าเครื่องใครคะ เครื่องใครเครื่อง iPad ของตัวเองแล้วค่อยทำการอะไรคะลูก AirDrop ส่งมาให้ใครส่งมาให้อาจารย์เพื่อทำการตรวจนะคะทำการตรวจ อันนี้ก่อนที่จะไปทำชิ้นงานที่3มีใครสงสัยหรือสอบถามข้อมูลอะไรอีกไหมลูกมีไหม นะคะถ้าไม่มี มีไหมสายน้ำมีไหมลูก สายน้ำยิ้มขยิบตายิ้มหวานอย่างเดียวนะคะถ้าไม่มีเราจะไปทำชิ้นงานที่3นะคะเรื่องการสร้าง แอนิเมชันนะคะเดี๋ยวครูจะให้ใบงานไปพี่แชมป์ช่วยแจกใบงานหน่อย นะคะ ให้ใบงานไปแล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายว่าให้ทำอะไรบ้างอ๋อ เอาใบงานไปก่อนนะคะให้พี่แชมป์แจกก่อน ใครได้นะคะ ใบงานไปแล้วให้เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะเป็นแบบประเมินชิ้นงานหน่วยที่3เรื่องการสร้างงานแอนิเมชันนะคะมีระยะเวลาในการทำ15 นาทีเต็ม10 คะแนนนะลูกก็คือเขียนชื่อโรงเรียนนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยคำสั่งนะคะอ่านคำสั่งก่อนอันที่1เขาบอกให้นักเรียนทำการสร้างแอนิเมชันที่สนใจคนละ
ขณะนี้เวลา 9:30 นาที
1เรื่อง นะคะ
ขณะนี้เวลา 9:30 นาที
2ใน1เรื่องทำทั้งหมดกี่ฉากคะลูก กี่ฉาก
หมดเวลาเรียนคาบที่หนึ่ง
นะคะทำทั้งหมด8ฉากนะคะแล้วก็ในหน้าแรกให้ใส่ชื่อโรงเรียนและชื่อตนเอง3ทำการตกแต่งลงสีให้มีความสวยงาม แล้วก็4ตั้งชื่อไฟล์งานให้มีความเหมาะสมและสุดท้ายเมื่องานเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการ AirDrop มาส่งที่คุณครูคุณครูจะทำการให้คะแนนนะคะมีเกณฑ์การให้คะแนนอยู่ด้านล่างก็จะมีตั้งแต่เนื้อหาได้1คะแนนหนูดูนะตั้งชื่อไฟล์ ความสมดุลของเนื้อหา การบันทึกไฟล์งาน ความครบถ้วน ความสวยงาม และก็ความตรงต่อเวลารวมทั้งหมด 10 คะแนนนะคะ 10 คะแนนเนี่ยจะต้องได้ 7 คะแนนขึ้นไปถือว่าผ่าน ถ้าต่ำกว่า 7 คะแนนคือไม่ผ่านทำยังไง เราก็จะให้ทำการซ่อมใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ในตัวงานมีใครสงสัยไหมลูก ตัวชิ้นงานมีไหม ก้าวมีไหมลูก ถ้าไม่มีนะคะ เราจะได้เริ่มการทำงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เริ่มทำงานชิ้นงานได้เลยค่ะ หลังจากที่ครูนะคะตรวจงานนักเรียนทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีบางคนนะคะที่ได้คะแนนเต็มนะคะ แล้วก็บางคนไม่ได้เต็ม แต่อยู่ ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะคะ ก็ผ่านทุกคนนะคะ ได้ต่ำสุดอยู่ที่ 8 คะแนนนะคะปรบมือให้ตัวเองด้วยลูก อันนี้ผ่านนะคะผ่านทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ครูจะให้ดูนะคะ ในส่วนของแหล่งความรู้เพิ่มเติมที่เราสามารถศึกษาได้ อาจจะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆก็ได้ หรือนะคะเราจะไปหาใน YouTube Google Classroom นะคะ ตัวนี้อันนี้ที่ครูยกตัวอย่างมาเป็น YouTube ถ้านักศึกษากลับไปบ้านแล้วต้องการนะคะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปดูตรงนี้เพื่อใช้ประยุกต์ในการทำงานครั้งต่อไปได้นะคะ สิ่งที่ได้เรียนในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปสรุปกันครูขอพูดถึงการทำชิ้นงานจุดแข็งเลยของนักเรียนนะคะ นักเรียนตั้งใจเรียนดีมากทุกคนนะคะ รู้สึกว่าอุ๊ยตั้งใจนะคะที่จะทำงานเงียบมากนะคะ เวลาทำงานไม่คุยกันเลยนะคะ แต่ว่าจุดอ่อนก็จะมีบางคนนะคะ ก็จะมีในส่วนของการเลือกใช้เครื่องมือนะคะ แล้วก็การสร้าง ตัวเครื่องมือว่าเราจะเลือกใช้อะไรก็ยังมีเลือกใช้ไม่ถูกต้องอยู่บ้างนะคะ การพัฒนาตนเองในครั้งต่อไปก็คือเราต้องฝึกการเลือกใช้เครื่องมือบ่อยๆทำเป็นประจำมันก็จะดีขึ้นนะคะเอาสรุปกันนะคะวันนี้นะคะที่เราเรียนกันเราเรียนเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรลูก การสร้างงานแอนิเมชันด้วยแอปอะไรลูกดังๆหน่อยแอปอะไร
Procreate Dream
Procreate Dream นะคะ แล้วก็มีว่าเทคนิคการใช้เลือกใช้เครื่องมือต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็ครูก็จะมีเรื่องฝากแค่นี้ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ในชั่วโมงถัดไปครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วย